สวัสดีค่ะ พี่ของหญิงเอาปลามาให้นานแล้วนะคะ ส่งมาให้แบบยังไม่ได้ทำอะไร หญิงขอจัดการขอดเกล็ดปลาและจัดการเอาขี้ปลาออกก่อนค่ะ หญิงจะใช้มีดค่อยๆทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาช้อนขูดค่ะ ขูดเกล็ดปลาออกนะคะ ค่อยๆขูดค่ะ ขูดให้หมดเลยนะคะ จัดการตัดขี้ปลาทิ้ง แล้วก็ผ่าท้องเอาขี้ปลาออกด้วยค่ะ หลายวันต่อมานะคะ ถึงเวลาเอามาทำเมนูแล้วค่ะ อยู่ในช่องฟรีซนานไปแล้วค่ะ หญิงก็จะจัดการแล่เนื้อปลานะคะ ค่อยๆลงมีดเฉือนเลาะด้านบนก้างเขาแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำค่ะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ ปลาตัวนี้หนัก 2 กิโลค่ะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลย ส่วนก้างและหัวเราไม่ทิ้งนะคะ ขอย้ายสถานที่ไปสับข้างนอกค่ะ เสร็จแล้วหญิงล้างขยำเกลือสองรอบนะคะ และจัดการล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปหญิงก็จะจัดการตัดเนื้อปลาให้เป็นชิ้นใหญ่พอสมควรค่ะ หญิงชอบกินแบบทอดชิ้นใหญ่ๆค่ะ ส่วนหัวและเนื้อบางส่วนหญิงเอาไว้ทำเมนูพรุ่งนี้นะคะ ต่อไปเราไปเตรียมทอดเนื้อปลากันค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว หญิงใส่เนื้อปลาลงไปทอดเลยค่ะ ขั้นตอนการทอดเพื่อนๆระวังน้ำมันกระเด็นใส่กันด้วยนะคะ หาฝามาปิดไว้แบบนี้ค่ะ ระหว่างที่รอปลาสุกก็มาจัดการในส่วนของผักนะคะ ล้างทำความสะอาดผักของเราเรียบร้อยแล้วนำมาหั่นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเหลือง กระชายซอย พริกไทยอ่อน และหญิงก็มาเก็บกะเพราข้างบ้านค่ะ กะเพราไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ ใบเริ่มเหลืองๆแล้วค่ะ จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย และเด็ดเตรียมรอไว้เลยค่ะ อย่ามัวแต่เด็ดผักเพลินนะคะ ต้องไปดูปลาของเราบ้างค่ะ วันนี้หญิงจะไม่ทอดกรอบนะคะ หญิงจะทอดแค่พอเหลืองๆประมาณนี้พอค่ะ ตักขึ้นพักไว้และเทน้ำมันออกนะคะ ต่อไปเราจะไปตำพริกสดและกระเทียมเตรียมรอไว้นะคะ ไม่ต้องตำแหลกมากนะคะ ตำให้แค่พอหยาบๆพอค่ะ มาเริ่มผัดกันดีกว่าค่ะ หญิงใส่น้ำมันพืชลงไปอีกเล็กน้อย ตามด้วยพริกสดที่ตำไว้ และหญิงจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกลงไปนิดหน่อยค่ะ หญิงปรุงรอบแรกด้วยซอสหอยและน้ำตาลมะพร้าวชนิดผงค่ะ และหญิงจะใส่ปลาที่ทอดไว้แล้วลงไปผัดเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักของเราลงไปเลยค่ะ พริกชี้ฟ้า พริกไทยอ่อน กระชาย มีใบมะกรูดเพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็กะเพราค่ะ หญิงไปเด็ดใบมะกรูดมาเพิ่มนิดนึงนะคะ ผัดให้เข้ากันเล็กน้อย หญิงใส่น้ำปลาที่ขอบกระทะและผงชูรสลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสดูค่ะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเลยค่ะ หญิงเพิ่มน้ำมันหอยลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูปลากะพงผัดฉ่าของหญิง สีสันหน้าตาของเมนูนี้ก็ออกมาสวยงามเลยนะคะ กลิ่นนี่ก็ฉุนมาเลยค่ะ เราไปเตรียมตักเมนูผัดฉ่าปลากะพงของเราไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ กำลังหอมๆร้อนๆน่ากินมากเลยค่ะตอนนี้ ผัดฉ่าของหญิงนะคะ หญิงคิดว่ารสชาติร้อนแรง ตั้งแต่หญิงยังไม่กินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ ก็ชิมไปน้อยๆนะคะ ตอนที่ปรุงอะค่ะ ขอชิมเนื้อปลาก่อนนะคะ จะบอกว่าเนื้อปลาอร่อยมากค่ะ มีความกรอบนิดๆนะคะ แล้วก็นุ่มๆค่ะ เข้ากับเครื่องผัดฉ่าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ระดับความเผ็ดของวันนี้นะคะ เผ็ดมากเลยค่ะ เผ็ดจนหญิงกินพวกเครื่องผักๆพวกนี้ไม่ไหวนะคะ เผ็ดร้อนแรงมากค่ะ ปกติแล้วหญิงจะเป็นคนทำอาหารรสจัดอยู่แล้วนะคะ บวกกับสมุนไพรไทยนะคะ พริกชี้ฟ้า กระชาย พริกไทยอ่อน ทำให้เมนูนี้ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนแรงเลยค่ะ ต้องค่อยๆกินค่ะสำหรับเมนูนี้ สำหรับวันนี้หญิงก็ขอตัวไปเผ็ดต่อก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ